สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่วงกว่าจะเป็นแอดนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสว่างหรือว่านึกเรื่องราวดีๆได้นะครับก็จะมาจัดรายการในรูปแบบนี้ให้อีกสักครั้งนะครับก็ปกติแล้วนะครับก็จะมีประมาณหนึ่งครั้งนะครับต่อหนึ่งเดือนนะครับที่จะมาทำกว่าจะเป็นแอดให้นะครับก็อย่างที่บอกครับ รายการกว่าจะเป็นแอดอาจจะไม่ได้เป็นรายการที่เน้นเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเหมือนกับช่วงต่างๆที่เราได้ทำนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับที่อาจจะมีแง่คิดมุมมองต่างๆให้กับท่านที่สนใจนะครับที่จะมาทำธุรกิจในส่วนของเคมีเกษตรหรือว่าร้านปุ๋ยยานั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเริ่มต้นนะครับด้วยการ เป็นพนักงานขายหรือเป็นเซลล์มาก่อนแล้วก็มาเปิดร้านนะครับบางท่านก็อาจจะสืบ สายกิจการต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับหรือบางท่านก็อาจจะ เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับพอจะมีความรู้ความสามารถมีทุนนะครับในการที่จะมาทำร้านนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับหรือบางท่านก็ต่อยอดกิจการมาเลยนะครับอาจจะเป็น ธุรกิจที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นพวกรับซื้อ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็พอมารุ่นลูกรุ่นหลานก็มาต่อยอดกันเป็นร้านปุ๋ยยาก็มีนะครับก็เป็นปกติของ ธุรกิจแบบนี้นะครับที่มีจุดเริ่มมา ตั้งต้นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะมาถ่ายทอดนะครับเผื่อจะเป็นข้อคิดเป็น มุมมองนะครับหรือว่าเห็นเป็นแนวทางที่จะ ท่านที่กำลังคิดจะทำนะครับกิจการตัวเองหรือว่าเปิดร้านปุ๋ยยาก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะมีเส้นทางชีวิตนะครับใกล้เคียงกับทางผมเองนะครับวันนี้ก็จะให้ชื่อเรื่องว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตนะครับ ก็หลายๆคนย่อมมีจุดเปลี่ยนนะครับบางคนทำอาชีพบางอาชีพมาตลอดชีวิตเลยจนเกษียณเลยก็มีนะครับบางคนก็ ทำอาชีพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนสายไปเรื่อยๆนะครับก็จนหาจุดที่ลงตัวก็มีนะครับแต่สำหรับแอดเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเคยเล่าให้ฟังก่อนเนาะเราตัวแอดเองก็จบปริญญาโทเนาะทางด้านการเกษตรนะครับก็คือที่แม่โจ้ทั้งตรีทั้งโทนะครับพืชศาสตร์ปริญญาตรีและปัตตภีศาสตร์ทางปโทหลังจากนั้นก็มีโอกาสเป็นอาจารย์ช่วยสอน สี่ห้า ปีนะครับที่เราเล่าให้ฟังทุกครั้งแล้วก็มามีประสบการณ์ในการเป็นเซลล์ประมาณสิบปีนะครับก็อย่างที่บอก แล้วทำไมถึงคิดที่จะออกมาทำนะครับ หลายๆอย่างเวลาเราอยู่ในบริษัทนะครับ มันจะมีข้อจำกัดนะครับ นโยบายวิธีคิดของผู้บริหารต่างๆ ที่เราอาจจะ เขาเรียกอะไรว่าติดขัดบางทีอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้มันก็ถ้ามาเป็นเจ้าของอาจจะมีโอกาสได้ทำมากขึ้นนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมาคิด แล้วก็เรื่องของความก้าวหน้านะครับ หลายๆคนนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสมีช่องทางในการเติบโตนะครับ เป็นผู้จัดการเป็นแอเรียหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่สำหรับแอนเองก็เป็นเซลล์จากบริษัทนี้ แล้วก็เป็นเซลล์บริษัทนี้ แต่ก็มีเรียกว่ารายได้หรือเงินเดือนที่มากขึ้นเรื่อยๆ ตามฝีมือและประสบการณ์นะครับ แต่เวลามันถึงวันหนึ่งมันก็จะมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มตัวนะ รายได้มันก็จะมีขีดจำกัดของมันในส่วนของการเป็นเซลล์นะครับ ตำแหน่งเนี้ยจะเรียกว่าเซลล์ง่ายๆจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็แอดทำงานวนเวียนแบบนี้ไม่ว่าจะย้ายบริษัทไป สามสี่ บริษัทนะครับ รูปแบบการทำงานมันจะคล้ายๆเดิมๆนะครับ ก็ มีงานจัดงานขาย มีประชุมเกษตรกร ประชุมร้านค้านะครับ จัดกิจกรรมฉีดทำแปลงทดลองนะครับ จัดงานแสดงสินค้าในแปลงทดลอง field day นะครับ ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะหมุนเวียนหมุนเวียนอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ไปไหนเลยนะครับ บางทีบางครั้งก็จำช่วงเวลาไม่ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วเราจัดงานแบบนี้นะครับ ณ ตรงนี้นะครับ พอปีต่อมาเราก็จัดแบบเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนธีมนะครับ ปีที่แล้วใส่ชุดไทย ปีนี้ใส่ชุดคาวบอย ปีนั้นใส่ชุดสูทอะไรแบบนี้ มันก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนบางครั้งนะครับ มีรุ่นน้อง มีรุ่นพี่ถามเข้ามา เออ ปีที่แล้ว แต่งชุดแบบไหนทำอะไร บางทีงงเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่า ปีที่แล้วเราเรามันมันเป็นธีมอะไรอะไรเงี้ยบางทีนึกไม่ออก เพราะภาพมันจะหมุนเวียนซ้ำๆสิบรอบ ลองคิดดูแล้วกัน ถ้าเป็นตัวท่านนะ โอเค แล้วก็เลยมีความคิดที่ว่า เฮ้ย เราไม่อยากอยู่ตรงนี้ละนะครับ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนอีกนิด อีกนิดนึงนะครับ ก็แอดเองก็มีโอกาสได้ไปเจอคลิปดีๆนะครับ ของอาจารย์ ดำรงพินกุลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับท่านพูดเกี่ยวกับ ท่านเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเคยติดตามท่านเนาะ มีคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าถ้าสิบปีเนาะ มันยังเหมือนเดิมนะบางทีมันอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มันทำให้แอดกลับมานั่งคิดว่าเออมันมันจริงนะสิบปีที่เราเดินมามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอีกสิบปีข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยครับ เขาบอกว่าให้ไปดูคนในบริษัทนะนะครับ คนที่เดินก่อนหน้าเราหรือทำงานก่อนหน้าเราที่บริษัทสิบปี นั่นแหละ มันคือปลายทางที่เราจะเดินไปตรงนั้นนะครับ ถ้ามันใช่ ถ้าเราคิดว่าเออสมมติว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับเออรุ่นพี่คนนี้เขามีตำแหน่งมีเงินเดือนเท่านี้นะครับภาระหน้าที่แบบนี้นะครับมันใช่สิ่งที่เราต้องการไหมถ้ามันใช่คุณเดินต่อไปมันไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ จงอย่าเสียเวลานะครับต้องตัดสินใจ ต้องกล้าที่จะทำเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไม่ได้เปลี่ยนเพื่อใครหรอกเปลี่ยนเพื่อตัวเราเองนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไรแล้วรีบทำมันซะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับแอดคิดแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยอืม เราจะ จะจะต้องออกจากบริษัทแล้วนะครับมีความคิดมาอยู่ก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับก็นั่งคิดเอ๊ะจะทำยังไงดีแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเราก็ไม่มีแผนในเรื่องของเงินทุนแม้กระทั่ง ยังไม่มีเขาเรียกว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้เคยทำค้าขายเลยนะครับไม่มี ประสบการณ์ในการเป็นเจ้าของกิจการเลยนะครับมันก็มีความกลัวบ้างแหละนะครับแต่มันก็ต้องตัดสินใจนะครับแอดก็มานั่งคิดในมุมมองของเราว่ามันมีอะไรที่เราเป็นข้อได้เปรียบบ้างที่พอจะสร้างกิจการขึ้นมาได้นะครับสิ่งที่มีแน่นอนนะครับแอดมีลูกค้าในมือนะครับเพราะว่าแอดทำงานมาเป็นสิบปีเนี่ยนะครับมันก็มีลูกค้าในมือพอสมควรละนะครับแล้วลำดับต่อมาก็คือแอดก็มีเครือข่ายร้านค้านะครับผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเฒ่าแก่นะครับ เขา เอ็นดูเรานะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถเราที่พร้อมที่จะให้รับ ได้รับการสนับสนุนนะครับในในในตอนที่เราจะเริ่มตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะครับแอดก็เริ่มติดต่อประสานงานก็ก็เริ่มได้ได้รู้แล้วว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับอ่าแล้วคราวนี้พอมีความคิดว่าเอ๊ะจะต้อง ลาออกแน่ๆแล้วนะครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่มันเป็นปมในใจที่แอดคิดมาตลอดนะครับในตลอดระยะเวลาสิบปีนะครับ แอดไม่เคยเรียกว่าเป่าเค้กวันเกิดนะกับกับคนที่บ้านเลยเพราะว่าตัวแอดเองเนี่ยเกิดวันที่สี่มกราซึ่งวันที่สี่มกราเนี่ยมันจะเป็นวันที่เรา เขาเรียกว่าเปิดทำงานวันแรกของปีนะครับก็เลยไม่เคยได้เป่าเค้กกันที่บ้านเลยนะครับคิดละว่าปีนั้นอ่ะปีพูดง่ายๆสองพันสิบแปดเนาะคิดว่ายังไงเราเราเราต้องออกแน่สองพันสิบเก้าเนี่ยสี่มกราคมสองพันสิบเก้าเนี่ยฉันจะต้องออกมาเป่าเค้กที่บ้านให้ได้ก็ตั้งเป้าแล้วว่าเออกูต้องลาออกให้ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น เป้าหมายนะอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยยอมไม่ได้นะครับ ก็เริ่มคิดหาทางเนาะพวกตอนเย็นๆพอแอดเลิกงานนะครับก็จะขับรถ ดูพื้นที่ทางการเกษตรว่าเอ๊ะตรงไหนถ้าเราจะเปิดร้านมันเป็นไปได้ไหมนะครับโจทย์มีอยู่ว่าอะไรบ้างนะครับหนึ่งต้องมีพื้นที่นะครับในการขายนะครับในพอสมควรนะครับมีหลายๆขอบหน่อยนะครับถ้าสมมติว่าเป็นขอบเดียวอย่างเดียวเลยอย่างเป็นนาข้าวอย่างเดียวเป็นเป็นพืชไร่อย่างเดียวบางทีมันก็มีความเสี่ยงเนาะเราก็อาศัยประสบการณ์ตรงนี้เข้ามาดูพื้นที่แล้วขับรถอยู่อย่างนั้น สองสาม เดือนทุกเย็นเลยนะครับและแอดเองก็ อ พอสำรวจแล้วคราวนี้รู้แล้วว่ามันน่าจะอยู่บริเวณแถวเนี้ยนะครับต้องตั้งที่ที่ร้านหนึ่งอย่างที่บอกไม่ใกล้ร้านใหญ่เกินไปเนาะครับแล้วก็มีพื้นที่ขายหน้าร้านในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เริ่มสำรวจเนาะแล้วก็ได้พื้นที่มาละแอดจะมีแบบสำรวจลงไปหาเกษตรกรทุกวันนะครับ ไปถามมันจะมีเป็นกระดาษและ checklist นะครับอย่างเช่น คุณไปเจอคุณลุงเนี่ยคุณลุงปลูกอะไรนะครับปลูกพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็จดพื้นที่นะครับพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ ปกติซื้อปุ๋ยซื้อยาที่ไหนนะครับเขาก็จะบอกว่าซื้อที่ไหนนะครับแล้วก็จะถามเขาเป็นคำถามสุดท้ายว่าถ้าเกิดมีร้านมาเปิดใกล้ๆเนี่ย มีโอกาสที่จะไปซื้อเราบ้างไหมนะครับเขาก็บอกว่าเออน่าจะมีนะครับตรงนี้เราก็เก็บข้อมูลแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็เอามาวิเคราะห์เพื่อที่จะ ปักหมุดนะครับว่าพื้นที่ร้านเราอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับจากนั้นก็เริ่มหา เรียกว่าเป็นบ้านเช่าเป็นห้องแถวเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเริ่ม ขยับขยายหรือว่าเข้าไปติดต่อเขาว่าจะพอที่จะให้เรามาเปิดร้านขายปุ๋ยขายยาได้ไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็หาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอบางทีไปถามเขานะเขาบอกว่าเป็นบ้านเช่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะมาทำอะไรบอกว่าจะเปิดร้านปุ๋ยเขาก็รังเกียจนะครับเขากลัวเรื่องสารเคมีกลัวว่ามันจะไฟไหม้เป็นอันตรายมันจะระเบิดอะไรเงี้ยเขาก็กลัวกันไปเนาะชาวบ้านเนาะเขาก็ไม่รู้ แอดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ต้องพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อนะครับแอดก็จะมีวัดที่ นับถือแล้วก็ปฏิบัติมาหลายปีก่อนหน้านะครับก็เข้าไปขอพรหลวงพ่อนะครับ ใกล้ๆร้านนี่แหละนะครับก็บอกว่าให้ท่านดลบันดาลให้แบบหาที่หาทางให้เราได้ออกมาทำอาชีพนะครับแล้วก็แอดก็บอกว่าแอดก็จะตั้งใจที่จะเอาความรู้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนาพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรแถวนี้อยู่ดีกินดีนะครับปรากฏว่ามันก็ไม่น่าเชื่อนะครับวันต่อมาแอดก็ขับมาเหมือนเดิมนี่แหละขับขับขับมาแล้วก็เจออีกวัดหนึ่งก็ยกมือไหว้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าหันมาเอ๊ะมันมีบ้านให้เช่านะครับที่จะ ติดป้ายไว้จริงๆเขาติดว่าขายแหละเราก็ลองโทรไปว่าให้เช่าไหมนะครับปรากฏว่าเจ้าของบ้านรับสายนะครับแล้วก็โทรกลับมาเราก็ ย้อนกลับมาเปิดบ้านดูแล้ววันต่อมาก็เซ็นสัญญานะครับเช่าบ้านนั้นเป็นร้านค้าเลยนะครับก็ ปุ๊บปั๊บก็ได้ทำเลยและอย่างที่ต่อมาอย่างที่บอกแอดไม่มีทุนมาเลยไม่มีเลยแหละครับ ก็ไปนิมนต์พระอาจารย์ที่วัดนั้นแหละนะครับบอกว่ามาจะมาทำบุญเปิดร้านนะครับก็ไปนิมนต์เสร็จแล้วนะครับเชื่อไหม อ่าเป็นบ้านโล่งๆยังไม่มีชั้นวางยาไม่มีของอะไรสักอย่างเดียวนะครับก็อธิษฐานหลวงพ่อนะครับปรากฏว่าหยิบลอตเตอรี่นะครับมา ห้าหก ใบนะครับก็ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อก็เป็นเลขที่บ้านนั้นแหละแล้วก็ถูกนะครับก็ได้เงินมา สองสาม หมื่นบาทไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ก็เอามาซื้อชั้นวางยานะเป็นเป็นชั้นมือสองนะครับก็มีร้านมือสองเฒ่าแก่ก็มาส่งให้เรียบร้อยเลยปุ๊บปั๊บพอ รู้ว่าหวยออกเราก็ได้ชั้นวางยาแล้วแต่ปรากฏว่าพอได้ชั้นมา คิดต่อครับมันไม่มียาเลยไม่มีปุ๋ยเลยนะครับคราวนี้เราก็จะเริ่ม พูดคุยกับกับเฒ่าแก่หรือว่าคนที่จะมา support เราได้เนี่ยท่านก็ เมตตานะครับให้ให้สินค้าให้ปุ๋ยให้ยามานะครับมาทำตรงนี้นะครับก็ติดต่อแล้วก็บอกไปต้องการอะไรท่านก็ รีบส่งมาเลยนะครับรีบรีบส่งมาเลยแป๊บเดียวครับวันต่อมาของเต็มร้านเลยเปิดเป็นร้านค้าขึ้นป้ายทำบุญจบเลยนะครับแล้วก็เริ่มขายเริ่ม ทำตลาดกันไปเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา เล่าให้ฟังถึงในการเริ่มทำตลาดแรกๆของแอดจนจนกลายมาเป็นเพจจนกลายมาเป็น YouTube เป็นช่อง TikTok ที่ท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันนี้นะครับวันนี้ก็เล่ามาถึงตรงที่ว่าได้ตัดสินใจนะครับแล้วก็ออกมาทำร้านเป็นแบบนี้นะครับยังมีเรื่องราวสนุกมากมายตอนที่แอดได้เริ่มทำนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ เล่าให้เพียงฟังแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็จุดตัดสินใจนะครับที่แอดได้ออกมาทำตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆนะครับที่ท่านคิดว่าโอ้มันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนะครับแต่มันเป็นจุดเปลี่ยนของคนหนึ่งคนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีเรานะครับแล้วก็ไม่มีท่านมานั่งฟังแอดด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับในทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับก็ได้รับการสนับสนุนได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ ผิดพลาดประการใดหรือว่าเรื่องราวอะไรที่มันไป กระทบกระเทือนจิตใจของท่านก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงติดต่อติดตามกันนะครับในคลิปหน้าในจุดเริ่มต้นตั้งแต่พอเริ่มตั้งร้านแล้วทำอย่างไรยังไงถึงได้ขายได้นะครับแล้วก็พัฒนามาอย่างไรหรือมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจตื่นเต้นนะครับที่ทำให้เกิดมาเป็นเพจมาเป็นช่อง YouTube ที่ให้ทุกท่านได้ติดตามกันมา สี่ห้า ปีนี้นะครับโอเคนะครับเหตุการณ์นี้ที่เล่าก็คือประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้วนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังเนาะหวังว่าจะได้ข้อคิดนะครับได้แนวทางแล้วก็ อาจจะเป็น คลิปหนึ่งที่มีโอกาสที่ทำให้หลายๆท่านที่กำลังคิดอยู่นะครับในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆของชีวิตได้เอาไปเป็น แนวทางหรือเพิ่มเติมนะเป็นข้อมูลเป็นแรงผลักดันให้ทุกท่านตัดสินใจครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตมันก็จะไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ยถ้าเรารับได้เราก็รับไปแต่ถ้าเราทนไม่ได้ทนไม่ไหวยอมรับไม่ได้กับตัวเองที่จะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าเกิดมาครั้งหนึ่งขอได้ทำอะไรบ้างนะครับเพื่อตัวเราเองแท้ๆนะไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเนาะเพราะบางทีอย่างที่เล่าให้ฟังพอมันเป็นลูกจ้างก็คือการทำเพื่อคนอื่นแหละนะครับแต่มันก็เป็นอีกทางหนึ่ง บางคนอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะอันนี้นั่นอีกคนละเรื่องคนละประเด็นแต่วันนี้เรามาเล่าให้ฟังว่าไอ้คนที่เขา อยากจะก้าวหน้าอยากจะทำเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะครับเลยมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมนะครับแท็กซี่และเพจ พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับกับกว่าจะเป็น แอด อี พี ที่ ยี่สิบ คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ